ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคน้องพารวยนะคะ วันนี้บรรยากาศสดๆนะคะ พามาตามปู่เลขเทวดาโค้งสุดท้ายนะคะ ก็วันนี้ปู่ได้ทำเลขขันน้ำมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นโค้งสุดท้ายเลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะป่าเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของปู่เลขเทวดากันเลยนะคะ
ครับกรารนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับผมวันนี้ก็เดินทางมาจนถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับปู่วันนี้
คงสุดท้ายเนาะ
ครับ ครับผมพ่อแม่พี่น้อง FC แล้วก็อืมญาติโยมนี่ก็คือว่ารอแนวทางปู่กันเยอะมากเลยครับปู่
ดีแล้วปูปูตั้งใจว่าจะซอยโยมนะ
ครับ
แต่เนี้ยวปูถึงน้ำเล่นปูก็ไข่มีเวลาดอกน้ำขึ้นเล่นปูน้ำขึ้นปูจิบำเพ็ญอย่างเดียว
ครับปู่
เพราะว่าน้ำขึ้นเนี่ยบรรยากาศมันมันเย็นแล้วมันก็สงบดี
อ๋อครับปู่
ยังเล่นปูกับพักผ่อนธรรมดานี่แหละ
ครับ
อาศัยน้ำขึ้นบำเพ็ญอย่างเดียว
ครับ
ตัวเลขที่ปูเอาน้ำขึ้นน่ะ ปูขอน้ำขึ้นแบบที่ดีปูเอามือถือไทยในบาทมันบ่ชัดแจ้งมันบ่ชัดปูก็เลยจับออกจากบาทมาวางไว้ใส่ขาเลยไทยมันก็เห็นชัดเจนมันบ่ล่ะ
ครับปู่ใช่ครับ
อืมเพราะว่าขันทางในบาทมันมืด เพราะว่าไฟมันบ่มีปูใส่แผงโซลาร์เซลล์นะ
ครับครับปู่
หลอดไฟมันก็อยู่ไกล
อ๋อครับ
ปูก็เลยเอามาใส่ขาไทยให้มันเลย เป็นเลขเลขที่ตัวนี้แหละเลขที่น้ำโชคอะ
อ๋อครับปู่
เลขตัวที่โชคที่มัน
อ๋อก็คือว่าตัวที่ปู่ส่งมาให้แอดมินนี่ใช่ไหมครับปู่
แมนแมนแมน
อืม
ถ้าเป็นอย่างที่มันบ่ผิดของเพิ่นดอกนิ้ว
อ๋อครับปู่
ในเรื่องนี้บ่ผิดของเพิ่นดอก
ครับ
เห็นบ่ปูทรงเลขไอ้งวดที่แล้วให้มึงเห็นบ่ว่ามันงามจังได
เห็นครับปู่
นั่นแหละ มันมันแม่นของเพิ่นจังไดนั่นน่ะ
อ๋อครับ
คักบ่นี่ว่า
ครับปู่แม่นครับผมสวยงามมากเลยครับ
เนี่ยเทวดา เทวดาเป็นยังไงมันบ่ผิดของเพิ่นเด้นิ้ว
ครับ
พูดถึงว่า อยากช่วยเหลือญาติโยมเด้
ครับปู่สาธุครับ
ปู่เห็นญาติโยมเขาเป็นมากแต่ว่าจะเป็นหนี้เป็นสินโอ้ยเนาะแต่เราปู่ก็เรียกตน
อืม ครับปู่
ปู่อยากช่วยให้พ้นทุกข์
ญาติโยม ครับ อืมครับทีนี้ภูมิ
ให้ทุกคนก็บ่มีบ่ถึงเนาะเนี่ยเนาะ
ครับให้ FC ได้ปลดหนี้ปลดสินกันในงวดนี้นะครับ
แม่น
อืมครับ
งวดต่อไปก็คือเก่านั่นแหละปู่สิช่วยเขาจนเขามีอยู่มีกินจนเขามีเงินมีทองพุ่นแหละ
อืมครับปู่สาธุครับผม
มันมันบ่ผิดดอกมันบ่ผิดของปู่ดอก
ครับ
ค่ะ
เอาไปเลย
ครับอืมภูมิ
คือ คือคือปู่เว้าฟังเขาที่ว่าปู่เคยตีสี่สิบสี่งวดซ้อนกันนะ
โอ้
ครับ
ค่ะ
ปู่เคยตีสี่สิบสี่งวดซ้อนกันบัดนี้ปู่สิลองมาตีมึงปู่จะเริ่มงวดนี้แหละงวดแรกก็กลับไป
ครับปู่
บัดเทียมันเป็นหยังบัดเทียปู่สิถือเนาะ
ครับ
เจ็ดที่ก็ตีไปน้ำแม่นบ่
ครับปู่ใช่ครับ
อืมนิ้วก็ตีไปน้ำแล้วแต่ที่ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็ตีไปตามเจ้าของเห็นนั่นแหละ
ครับ
แต่สำหรับปู่สิลองมึงว่าตะกี้ปู่เคยตีสี่สิบสี่งวดซ้อนกันบัดนี้ปู่สิปู่สิทดสอบมึงว่าปู่สิตีได้บ่
ครับ
ถ้าปู่ตีได้ก็ถือว่าเป็นบุญปู่เนาะ
ใช่ครับปู่เป็นงวดแรกเนาะ
อืมเป็นสามสองอะมันตีไม่ยากหรอกมันบ่ล่ะ
ใช่ครับปู่
ค่ะ
เป็นโตเขาโหลอยู่โตสามสองปู่ยังเสียดายเลย
ครับอืมแล้วภูมิเลข
ที่บ่ได้ลงช่องนิ้วเนี่ยมันถือมาตลอดเด่นน่ะ
อ๋อครับปู่
อืมถือมาตลอดปู่ก็โอ้ยนอตนอก
ครับ
มันบุญบุญเอาว่าท่านถึงกัน
ครับปู่
หาว่าเป็นหยังบัดนี้ปู่สิตั้งใจซอย
ครับปู่ครับอืมสำหรับเลขเทวดาของปู่ในแต่ละงวดก็มีไม่เยอะใช่ไหมครับปู่
บ่บ่บ่มีเยอะดอกมีสักนี่แหละนี่ขันเขาตีเป็นตัวเดียวกับตัวเดียวตรงๆไปเลย
อ๋อครับปู่
เป็นแต่ว่า มันสำคัญที่ว่าเพิ่นให้บนให้ล่างเนี่ยสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละ
ครับครับปู่
เขาก็ต้องเอาไปติดโตมันบ่ล่ะ
ครับครับใช่ครับ
ปัจจัยเขาตีทั้งบนทั้งล่างก็ยังดีได้แหละเนาะมันบ่ล่ะ
ครับปู่
มันมีโยมผู้หนึ่งตัวเขาส่งเทียนมาให้ปูเนี่ย เขาส่งเทียนให้ปูประจำนะเขาจะส่งเทียนมาเฮ็ดให้ปูนี่ว่าที่ปูว่าแต่เขาติดติดทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ยนิว
โอ้ครับปู่
ว่าแต่ว่าเก้าหกสองหรือว่าเก้าอย่างวะแล้วก็ติดติดทั้งบนทั้งล่างเขาติดทั้งบนทั้งล่างเจ้าเนี่ยเขาโชคดีขนาด
ครับ อ๋อครับครับปู่
ตรงเขาดีไอ้ที่เป็นเกินมาเขาก็ติดทั้ง
อือ คือเงียบไปคะปู่
ครับปู่ฮัลโหลครับ
หา
ค่ะ
อ๋อครับปู่
ได้ยินแล้วค่ะปู่
เสียงมันเงียบๆไปครับปู่เมื่อกี้นี่
เอามือถือปูมันอยู่ในขาเนาะ
อ๋อเบอร์มือถือปู่ไม่ดีใช่ไหมครับปู่
มันก็บ่ดีปานใดดอกแต่ว่าอันมันขึ้นแต่ว่าเน็ตบ่ดีสินะ
อ๋อคลื่นมันไม่ดีใช่ไหมครับปู่
มันสิเป็นจังซั่นตัวเนาะ
อ๋อครับ
มันเป็นน้ำขึ้นเป็นน้ำเฮาอยู่ในป่าจังซี่ล่ะนิ้ว
อ๋อครับครับปู่อยู่ในป่าลึกมากไหมครับปู่
โอ้มันค้นหาไม่เห็นหรอก
อ๋อครับ
เพราะว่าค้นหาปูไม่เห็นหรอกเพราะว่าปูอยู่เป็น มันเป็นที่ปูตอดเพราะมันเป็นที่ที่สาวของปู
ครับ
ที่มุ่นพ่อมุ่นเมียสมัยแต่พ่อแต่เมียก็แหละแต่ว่าพ่อเมียปูนี่เป็นเริ่มหายไปจากแต่แต่ปูเป็นเล็กน้อยไปนะ
อ๋อครับปู่
มันนี่พี่สาวคนนี้เป็นคนที่ปูมาตั้งแต่น้อย
ครับ
พอปูไอ้เป็นนมมาปูก็ออกบวชเลยที่นาเนี่ย
อ๋อครับปู่ครับ
วันนี้ปูเดินทุลงไปเบิดลาเมืองไรเมืองใดก็ได้
อ๋อครับ
หาอยู่บำเพ็ญในป่าในถ้ำในหยังปูก็ไม่ไปมาเบิดละ
ครับครับปู่
ตอนนี้ปูเลยอวยมาหาโยมพี่สาว
ครับ
เลยมาบำเพ็ญอยู่สถานที่ของโยมพี่สาว
ครับ
มันก็ว่ามีอะไรรบกวนเฮาแหละเนาะเพราะว่าเป็นป่าเนาะ
ครับปู่
มันเป็นป่าอยู่ประมาณสักหาอะไรนี่แหละ
อ๋อครับครับ
ปูก็เลยมาอาศัยบำเพ็ญอยู่นี่อาศัยอาศัยอาบน้ำอยุสาเอา
ครับปู่
อืมไม่ยากหรอกปูสบายสบายพบมักแบบว่ามักสงบ
อืม ครับแล้วปู่
อาตั้งใจเอาแล้วตอนนี้ปูได้มาอยู่หม่องที่ว่าสบายแล้วล่ะ
ครับครับปู่ ครับปู่
อาตีเลยเนาะ
ครับปู่ตัวที่ปู่ตีตัวที่ปู่ส่งมาให้ใน LINE นี่ใช่ไหมครับปู่
แม่นแม่น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอารูปที่ปู่ถ่ายส่งมาให้นะให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ดูท้ายคลิปนะครับปู่
เออเขามังน้ำ
ครับ
เพราะว่ามันต้องมีหลักฐานเนี่ย
ครับ
เอางวดที่ว่าสามสองให้เขามึงน้ำรถว่าเทวดาเป็นยังซี่เป็นบ่ล่ะ
โอ้ครับครับปู่ครับ
เขาจะได้มึงตัวอย่างว่างวดที่แล้วมันออกแบบนี้เทวดาเป็นยังไงแบบนี้
ครับ ครับ
แล้วงวดนี้คือตัวที่ว่าปูออกเอาออกจากบาตรระว่างไว้อยู่ตัดปูนั่นตัวนี้แหละคืองวดนี้
โอ้ครับครับ
นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าเลขปูเนี่ย
ภูมิ ครับ
ปูปูมึงแล้วว่ามันตรงกับชีวิตปูเนี่ย
อ๋อครับ
โอ้ค่ะ ตรงกันกับความฝัน
เลขเทวดาที่ว่าปูนิมิตปูนั่งนิมิตได้น่ะที่ว่าปูว่าไก่ขันเท่านึงเห็นบ่
อ๋อครับครับปู่
จำได้ว่า
จำจำได้ครับตั้งแต่ต่องวดใช่ไหมครับ
แต่เนี้ยตรงกันถ้าตรงกันแบบนี้รับรองได้เลยว่าว่าพระของเพิ่น
โอ้ครับปู่สาธุครับ
คือเลขเลขตัวนั้นมันเป็นเลขเก้าแต่ว่าเก้าตัวนั้นมันมีเลขเลขอีกตัวหนึ่งเลขอยู่ข้างในมันมา
ครับ
มันมันมันอยู่ข้างในเป็นเลขถ้าเลขกอดคู่กันเนี่ยมันจึงแน่นอยู่เลขตัวเดียวเนี่ยมันมีสองตัวอยู่ที่หันเลขเพิ่นจับคู่ให้เป็นเรียบร้อยเลยแหละว่าจะไป
โอ้ครับครับปู่
อืม
อืมครับอืม
มันก็ตรงกันที่ว่า มันเป็นหนึ่งแล้วก็เป็นเก้ากันว่า
ครับปู่
ไม่ใช่ตาอย่างคือปูว่า
ครับครับ
ค่ะหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
หนึ่งเก้าครับ
เออนี่ละแต่ที่นี่สามตัวนั้นมันอยู่ข้างนอกสามตัวนั้นมันอยู่ข้างนอก ตอนนี้เราก็เอาสามมาเป็นหลักร้อยได้เลย
โอ้ครับผม
อืมต้องเรียนน้ำให้ละเอียด
อืมก็คือ โอ้
สามเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวเพราะว่า คือนิ้วก็บ่เคยเห็นแนวทางของปูมาก่อนมันมาล่ะ
ใช่ครับปู่
ปูก็ต้องเอารายละเอียดให้ไปเลยบ่ต้องไปสงสัยบ่ต้องไปคิดหยังมากมายเห็นบ่
ครับใช่ครับปู่
นั่นแหละปูที่ว่าเก้าหนึ่งคือตัวเด่นของปูเลยเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งใช่ไหมครับปู่
เนียนเนียนเนียน
อืมครับเพราะว่า
เลขสาม
มันตรง
เลขสามตัวกับที่เอาสามใส่
เป็นสามเก้าหนึ่งเนาะค่ะปู
เนียนเนียนเออถูกต้องถูกต้องเลยนั่น
ค่ะ
อืมครับครับปู่
ถูกต้องเลย
อ๋อก็คือว่าเลขขันน้ำมนต์เลขเทวดาของปู่เนี่ยตรงกับเลขนิมิตฝันที่ปู่นิมิตต่องวดเลยใช่ไหมครับปู่
เนียนเนียนเนียน้
โอ ยครับผม
คือว่าเด็กนี่มีปูเนี่ยมันบ่เคยผิดกันแค่ดอกกันปูนิมิตเนี่ย
ครับครับปู่
อืมพยายามว่าปูก็พยายามตีแล้วว่าตีตั้งแต่ก่อนนั้นพอท่านก็เห็นตัวเลขตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
อืม ครับปู่
ปูก็ตีไปตามที่เห็นนิมิตไก่สามขีไก่หกขันขึ้นเป็นหนึ่งปูตีไปสามเก้าหนึ่งต่อต่อหวดเนาะ
ครับ
อันนี้เรียกเทวดาไม่ใช่จะเป็นตัวเดียวกันไง
อืมครับปู่มันใช่เรื่องบังเอิญไหมครับปู่หรือว่าเทวดาเพิ่นอยากให้มันเป็นตัวนี้ครับ
มันเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ่ยากอยู่
ครับ
เพิ่นถ้าผู้ใดรู้จักปูก็ก็สิรู้ดีแต่ว่าคนนี่บ่เคยรู้จักปูหรอกเพราะว่าปูบ่เคยออกไปให้ผู้ใดเห็น
อืมครับครับ
ปูสิอยู่แบบตามลำพังบ่ใครคนเห็นง่ายๆหรอก
ครับ
ผู้จะออกบำเพ็ญแบบสงบของปูปูสิบ่ได้ไปเว้าเลี้ยงสิ่งหมู่นี้ปานใดดอก
ครับครับปู่
สมัยตะกี้ปูเว้าอยู่สมัยแต่แต่สิบกว่าปีขึ้นหลังนะ
ครับ
ที่ปูเว้าสู่ฟังว่าเขาคนตีเลขละมุนปูเขาจนได้ซื้อรถซื้อหน้าให้ลูกให้เต้าอยู่
อื
นี่แหละก็เรียกเทวดานี่แหละ
มครับ อ๋อครับปู่
นี่แหละที่เขาตีสิทุกวัดทุกวัดที่ปูเว้าสู่ฟังตะกี้นะ
อ๋อจนได้ปลดหนี้ปลดสินเลยใช่ไหมครับปู่
พบเลยแหละเขาเจ้าได้ซื้อหน้าได้ซื้อรถให้ลูกคนละนิ้ว
อืมครับครับปู่
เด็กเทวดาเนี่ยเขาตีเอาแต่ปูก็ได้ตีเขาเนี่ย
ครับครับ
เขาก็ตีกันแค่ตีทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างนี่เพราะมันนั่นแหละนิ้ว
อ๋อครับครับปู่
นี่แหละพัที่นี่เฮ็ดที่ทั้งช่องนิ้วกะเป็นหนี้เป็นสินกะพิจารณามึงบัดนี้
อืม ครับปู่
เขาอาจจะปลดหนี้ปลดสินได้เขาก็อาจจะพ้นทุกข์ได้เงินบ่ล่ะ
ครับใช่ครับปู่
อื คือคือบัดนี้เล็กล่างเนาะ
ครับปู่
เล็กล่างเนี่ยที่ปูนี่มีไว้เห็นได้หน่อยที่จักรยานเนาะ
ครับ
ผู้ตีเป็นสองศูนย์เนาะ
ครับปู่
แต่ว่าเทวดาไม่ยัดเป็นสองศูนย์อีกอ่านั่นนั่นมันตรงกันอีกแล้วบังเอิญบ่นั่น
อ๋อ ครับปู่
แม่นบ่
มีเลข 20 ด้วยใช่ไหมครับปู่ในขันน้ำมนต์
เอามันปูเอาทั้งหมดทั้งรางเนี่ยน่ะให้
อืมครับ
ที่ปูส่งไปก่อนมั่งนั่นคือสองกับศูนย์อยู่น้ำกันแม่นบ่
ครับ ครับปู่
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเป็นนิมิตจักรยานเนี่ยน่ะ
อืม ครับ
ที่ว่าปูตีเป็นสองศูนย์กับสองสองแต่ว่าที่นี่เทวดาเป็นไม่ยัดให้มันเป็นสองกับศูนย์มันบ่
ครับปู่
ค่ะ
เออมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันนี่บัดนี้
อืมครับ
อืมค่ะ
เป็นเลขนิมิตฝันตรงกันกับเลขเทวดาให้ใช่ไหมครับปู่
แมน
อ๋อ ครับ ครับผม
ตอนนี้สรุปแล้วว่าเลขเนี่ย ที่ปูนิมิตเนี่ยมาตรงกับเลขเทวดาทั้งบนทั้งล่างเบิดเลยนี่มัน
อ๋อ ครับ ครับปู่
ทั้งสามเก้าหนึ่งทั้งสองศูนย์เนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อืม ครับ แล้วปู่ได้นิมิตฝันเพิ่มเติมอีกไหมครับปู่
มันคือจะบ่มีดอกปูว่าบ่มีดอกคือว่าคือสิเบิดแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นให้ซ้ำนี่แหละแต่ละงวดแต่ละงวดนะ
ครับปู่
เพิ่นบ่ได้ให้ลำลีลำไรหรอกนิ้ว
ครับ ครับ
เพิ่นให้แค่เดียวก็คือแล้วไปเลย
ครับ
แล้วของสุดท้ายว่ามีเด้บัดนี้
อ๋อ ครับ ก็คือรอบนี้ก็จบเลยใช่ไหมครับปู่
จบเลยจบ
อ๋อ ครับ โอ้ ถือว่าแนวทางนี่น้อยตัวมากเลยนะครับปู่
โอ้ยเด็กแนวทางปูท่านปูจะบอกว่านิ้วติดตามปูเด้อปูจะซอยญาติโยมปูจะบอกนิ้วประจำเด้อ
ครับ ครับปู่
แต่บอกนิ้วบ่โทรมาหาปูสิวันถามงวดที่งวดตัดนั่นน่ะ
โอ๊ย เสียดายเนาะปู่เนาะ
โอ้ยแต่นิ้วโทรมาหาปูเนี่ย มันก็ถึงมาทุกงวดแล้ว
อืม ครับปู่โอ๊ย
มันเป็นปูว่าผิดเนี่ยปูว่าด้วยความจริงเนี่ย
ครับปู่
แล้วก็มีหลักฐานความเนี่ยมันว่าไม่มีหลักฐานเลย
อืม ครับ ครับปู่ โอ๊ย เสียดายเนาะ
เรียกโดนญาติโยมคนเขาเกิดมาเพื่อนลมโลกนอนนิ้วเนาะ
ครับปู่ ใช่ครับ
เป็นลมโลก
ครับ
ผู้ใดก็เป็นพี่เป็นน้องกันเบิดเกิดมาแล้วมันบ่ล่ะ
ครับปู่
คนเฮาเกิดมาเป็นคนแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมโลกแล้วถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับ
ผู้ก็อยากซอยยาพี่และน้อง คนเขาตกทุกข์ได้ยากเขาลำบาก
ครับ
ผู้เขาจนเขาก็จนดีเด้นิ้ว
อืม ครับปู่ ครับ
ผู้เป็นหนี้ก็เป็นหนี้หลายดีเด้มันบ่ล่ะ
ครับปู่ ใช่ครับ
ผู้เข้าใจเด้คนเฮาน่ะมันเป็นหนี้เป็นสินกันยันบ่มีอยู่มีกินนี่เด้
ครับ
ไปกู้เงินกู้ทองเขามากอะก็มีเงินไปใส่หนี้ใส่สินเขาสิละนิ้วเอ้ยมันลำบาก
อืม ครับ ครับปู่
ไปที่ค่าน้ำค่าไฟค่าลูกไปโรงเรียนเหมือนบ่ล่ะ
ครับ
สารพัดปู่มานั่งพิจารณาแล้วปู่ต้องซอย
ครับปู่
อืม
อ๋อครับ
ผมไม่ไปย่างซอยเขา
ครับ
ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของปู่กันมันซอยเขาได้เนาะ
ครับปู่ ก็ขอให้แนวทางที่ปู่ให้มาเนี่ย ให้ถูกให้ FC ทางช่องนี้ได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับผม
มันเป็นเลขเทวดาปู่ว่าปู่ว่าเป็นเลขเทวดามันบ่ผิดของเพิ่นดอก
ครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเพิ่นมาอยากให้ปู่
ครับปู่
ถ้าปู่บ่มั่นใจปู่บ่กล้ามาลงช่องดอกเพราะว่าปู่ก็ลงไปแล้วเขาเสียเงินเสียทองเขาก็เป็นทุกข์เป็นเวรเป็นกรรมเขาอีก
ครับปู่ ใช่ครับ
อืมอันนี้ปู่ศึกษามาหลายปีแล้วปู่มันก็ออกของเพิ่นแทบทุกงวด
อืม ครับปู่ครับ
บ่มีผิดของเพิ่นจักงวดจังซี่
ครับ ครับปู่
เนี่ยปู่ก็เลยว่า เออดีแล้วถึงเวลาที่ปู่ที่ได้ช่วยเหลือญาติโยม
ครับ อืม ครับ
สั่นละนิว
ครับ ขออนุญาตถามปู่ได้ไหมครับผม
ได้ได้
ภูมิ ภูมิ ภูมิที่วัดที่ปู่ไปบำเพ็ญเพียรอยู่เนี่ย เป็นภูมิของใครครับ ใครเป็นคนดูแลอยู่ครับปู่ตรงนั้น
มันเป็นที่ของโยมพ่อโยมแม่สมัยโยมพ่อโยมแม่ปู่อยู่มีชีวิตอยู่พุ่นน่ะ
ครับปู่
คือว่าที่ตรงนี้ก็เป็นที่ของโยมพ่อโยมแม่ว่าที่เพิ่นยกให้พี่สาวคนใน
ครับ
วันนี้ตอนนั้นปู่ก็เป็นเด็กน้อยอยู่
ครับ
เด็กน้อยอยู่ว่าท่านนี่ปู่จะความบันไดดอกอยู่จำได้แต่ว่าแม่ตอนแม่ตายรู้จักอยู่แต่ว่าพอตายบ่รู้จัก
อ๋อ ครับ
หรือว่าจากพ่อจากแม่ตายไปแล้วปู่ก็พี่สาวคนนี้เป็นผู้เลี้ยงปู่มาจนเป็นนมเป็นจนเป็นไงว่าจะไป
อ๋อ ครับปู่
วันนี้ปู่ก็เลยเขาได้เป็นนมแล้วปู่ก็เลยพ่อบวชแล้วปู่ก็เลยบวชตอบแทนบุญคุณเพิ่นของพ่อของแม่จนทุกมื้อนี้แหละนิว
อ๋อ ครับ ครับ โอ้โฮ อนุโม โมทนาสาธุนะครับปู่ บวชมากี่พรรษาแล้วครับปู่
โอ้นับได้ว่ามันสามสิบกว่าแล้วบ่
อ๋อ ครับ โอ้ แสดงว่าปู่เนี่ย
ว่าแล้วนับบ่ได้
ครับ
เพราะว่าพระปู่ที่ไปออกจากบำเพ็ญอยู่สันโดษสู่น้ำตาน้ำเขาสารความเพียรอยู่ทั้งตาทั้งเขาเสีย
ครับ ครับปู่ อืม แล้ว
ปู่บ่ได้ไปไว้กับผู้ใดดอก
ครับ ครับปู่ ที่ ที่ ที่ปู่ไปบำเพ็ญเพียรอยู่ตอนนี้ในป่านี่ไฟเข้าถึงไหมครับปู่
ใครว่ามี
อ๋อ ครับ อ๋อ ถึงว่าเห็นปู่
คือคือคือโยมพี่สาวปู่เนี่ยเขาจกสาไว้อยู่สองสาอยู่ที่หน้าเขาน่ะ
ครับ
เขาจกไว้สองสาตอนนี้
ครับผม
น้ำก็เต็มสาบัดนี้ปู่ก็อาศัยน้ำตรงนี้แล้วมาใส่มาใส่
อ๋อ ครับ ครับปู่
มันนี้ปู่ก็มาเฮ็ดปู่ก็เลยมาอาศัยเอากด เอากดมาห้อยไว้ใต้ต้นไม้บำเพ็ญอยู่ใต้ต้นไม้ก่อน
ครับ
เอาแผงแผงโซลาร์เซลล์กะมีแผงหนึ่งแผงพอได้จับมือถือน่ะ
อ๋อ ครับ ครับผม
ปู่ก็บำเพ็ญอยู่หมองสถานที่ของโยมพ่อโยมแม่ของปู่ที่สมัยเพิ่นเคยอยู่อยู่น่านน่ะว่าแต่ไป
ครับ ครับปู่
นี่แหละ
อืมครับถ้ายังไงก็เนาะถ้าเลขแนวทางเลขเทวดาที่ให้มาถูกจะได้ร่วมซื้อโซลาร์เซลล์ไปถวายปู่เนาะ
นี่แหละ เดี๋ยวนี้ก็ได้เห็นปูดอกเดี๋ยวนี้ก็ได้ไม่เห็นปู
ครับ อ๋อครับสาธุครับปู่ครับ
ปูจะให้เงี้ยวเนี่ยมาหาปูอยู่เพราะว่าให้แนวทางปูเนี่ยให้ญาติโยมเขามีโชคมีลาภเขาได้เงินได้ของก่อน
ครับครับปู่
ให้เขาได้ตั้งเนื้อตั้งตัวได้ก่อน
ครับ
แต่ปูนี่รับประกันได้เลยล่ะว่าบ่ผิดหวังแท้
ครับปู่สาธุครับอืมครับยังไงก็ขอให้แนวทางที่ปู่หรือว่าเทวดาให้มานี่ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนี้ได้ปลดหนี้ปลดสินกันทุกๆท่านเลยนะครับ
เออปรารถนาของปูแต่ละโยม
ครับครับปู่
ปูอยากซอยเหลือญาติโยมหลายแต่แต่เดี๋ยวนี้
ครับครับปู่เนาะ
ปูก็บ่มีแนวใดที่ซอยดอกนอกจาก มันเป็นแนวทางของโชคลาภนี่แหละเนาะ
ครับใช่ครับปู่
ยิงเทวดาเฮานี่แหละ
ครับ
มันกันกันดวงเฮานี้เอาไปถือลอตซื้อซื้อลอตเตอรี่เป็นหนึ่งอาจจะไปถือรางวัลเป็นหนึ่งที่ก็ได้เดี๋ยวนี้
ครับปู่โอ๊ยสาธุ
มันบ่แน่นอนเด้เนาะมันบ่
ครับครับปู่ครับ
มันกันบัดนี้เฮาซื้อสองตัวสามตัวกันเฮาถือตุงวัดตุงวัดบ่โดนมันก็วิธีวิจินดอกปูว่าน่ะ
ครับครับปู่
บ่โดนดอก
อืมครับ
คือ คือปู่บอกตุฟังนะว่า เขาเป็นหนี้เป็นล้านปู่ก็เคยเอาทัดทางตัวเนี่ยเขาเมืองเขายังยึดหนี้ยึดสินเนาะ
ครับ
ก็ก็เป็นเทวดาทั้งนั้นแหละ
ครับครับปู่
ก็นี่แหละมึงตามที่ปู่ว่านั่นแหละ
ครับครับปู่เดี๋ยวจะเอาอันเลขเทวดาเลขน้ำตาเทียนให้ท่านผู้ชมให้ดูท้ายคลิปนะครับปู่
ค่ะ
นั่นก็มึงโลดแต่ว่าปู่สิวงกลมเลยคือเก่าหนึ่งเด้อ
ครับปู่91ครับ
ปู่มั่นใจคักเลยตัวนี้
ครับปู่
เพราะว่าเป็นเป็นเฮ็ดเฮ็ดงามแล้วเป็นเฮ็ดอยู่น้ำกันแล้วปู่มั่นใจกันเป็นจังซี่มันบ่เคยผิดของเพิ่น
อ๋อครับครับปู่
นั่นล่ะพิจารณาเด้อ
ครับครับปู่ครับ
อีหยังสงสัยถามปู่อีก
ครับก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขท้ายคลิปเลยครับปู่ก็ขอขอบคุณปู่นะครับผมที่ได้นำแนวทางตัวเลขนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ได้ปลดหนี้ปลดสินกันในงวดนี้นะครับปู่
เออขอเป็นยันพุทธเทวดาซอยญาติโยมเด้อนี่เว้ย
ครับปู่
สาธุค่ะ
เทวดาซอยญาติโยมให้ปลดทุกข์ปลดยากญาติโยมเนาะ
ครับปู่
มาต่อไปก็ติดตามปู่ไปเดี๋ยวปู่สิซอยให้ทุกคนปลดหนี้ปลดสินให้ได้ละ
ครับครับปู่ครับ
สำหรับงวดสำหรับงวดที่ถึงนี่ก็ให้โชคดีทุกคนทุกคนเด้อ
ครับสาธุครับปู่
สาธุค่ะ
อาจจะเล่นพร
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นเลขขันน้ำมนต์นะคะ ปู่ทำทีละตัวนะคะ แต่ว่าตัวนี้ปู่ได้ เหมือนจะมีสองตัวนะคะ ปู่ตีเป็นเก้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เป็นเลขขันน้ำมนต์ที่ปู่ทำได้นะคะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวจะเอาอีกรูปหนึ่งให้ดูนะคะ ปู่ทำทีละตัวนะคะ อันนี้เป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่ปู่ทำได้ เหมือนจะเป็นเลขสามนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ขันน้ำมนต์ของปู่จะทำไม่เหมือนใครนะคะ ปู่จะทำทีละตัว แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมนี่เป็นสรุปแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายของปู่เลขเทวดานะคะ ปู่ทำขันน้ำมนต์ก็ได้ตัวเดียวกันกับความฝันเลยนะคะ 391 แล้วก็ 220 นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆทท่านนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ